อ่านะครับผมมีผลงานเพลงขอขึ้นมานะครับขอถึงนะครับผมส่วนโตนะครับขอถึงนะครับนั่นในแชทนำจากนะครับผม สาวเหล่สาวเหล่เดี๋ยวต่อเพลงนี้เลยสาวเหล่โอ้
อ้ามนั่นมาแล้วจัดไปเลย
มาแล้วหนึ่งร้อยบาท
นี่เราคนขอเพลงเป็นเลย
เนี่ยเว้ย
<laughs> มาข้ามผ่านเจ้าภาพมาเถอะน้องเฮานั่นบ่ต้องบอกยากเลยนะคนตีจัดให้ก่อน
นี่ เห็นว่า เนี่ยขันมีเงินมันเป็นจังสี่ละ
<laughs> เป็นจังไดเฮา
นี่นะเขาบอกว่ามีตังค์ทำอะไรก็ง่าย ขอเพลงก็ได้ง่าย เฮ้ยเฮ้ย ได้มาพบคนงามสื่อสาวแล้วสาวแล้วบ้านนาตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญ ร้องเป็นสีไอ้ขอฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารอายและเห็นใจ ไอ้หนีจากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหักให้สดใสหวังว่าน้องคนดีจะเห็นใจหรือติว่าอายากจนคงบ่ มี ไอจะหาเงินทองไปขอแต่งกระดองแพงไอพร้อมจะไปขอขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์
วันที่ยี่สิบสองด้วยวันที่ยี่สิบสอง
ใช่ครับ
วันที่ยี่สิบสองไหม
ตามคำขอครับส่งมาพิเศษ
ยี่สิบสองวันถวายสอ
โอ้ครับ
กันในช่วงนี้
เมฆเมฆเมฆ
แม่มิวสิกกับเสียงดีเลยครับ
เนี่ยดังดี
ก็เห็นระบบใหม่ตัว
เออ
อยู่คุมมาจ้าบ่
เออกูบอกจะ
แต่ยังที่ผมเว่าอยู่
เงี้ยน เงี้ยนตันล้านเงี้ยนตันล้าน ตัวนั้นน่าจะออกมาแต่หัว
อฟอนหวานๆเพื่อสาวสตึกจ้า
หัววันอยู่
นะครับ
ตัวนั้นน่าจะลาออกมาแต่หัววันอยู่แต่ว่า ตอนเขาแห่นะ
ได้มาพบคนงามสื่อสาวแล้ว
ยังไม่เก็บตอนเขาแห่
อยู่บ้าน
สาวแล้วบ้านนา
อยู่บ้านผมวันที่สามสิบ อยู่บ้านพี่ตุ้นไหม
ตาหวาน ได้พบน้องคืนนั้น
วันนั้นไปถ่ายดงกองเขาบอก
สุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญ
อันนั้นสมานจานบ่
มันจันดังดีเด้
ร้องเป็นสีไอ้ขอฝากข้างน้อง
โอ้ดังดีสมานจานดังดีกว่านี่หลาย
ก่อนไมตรีโปรดสงสาร
เบสเบสมันเน้น
ไปถ่ายอยู่บ้านหัวปี
ใจ และเห็น
ได้ลงแค่สองคลิป
ใจ
เสียหมดเลย ตัดออกอะ
ไอ้หนีจากบ้านนา
ไม่ ไม่ตัวใหม่มันรับไม่ได้ไหม
มาหาน้องหวังประคองความรักให้สดใสหวังว่าน้องคนดี
เหรอ
จะเห็นใจหรือตีว่าอายานจน
วันที่สามสิบไปถ่ายอยู่บ้านเด้อ
คนบ่ ม
ไปไปี
เรียนอยู่ทางไปบ้านอะป้อมแม่
ว่า
ครับ
ไอจะหาเงินทองไปขอแต่ง
ก็พี่น้องที่ป้อมแล้วเขาเฮ็ดบุญ
อืม
ถ้าน้องแพงไอพร้อมจะไปขอขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวา
ตัวนี้เสียงมันบ่แน่นเนาะ
ห์
เบสมันบ่แน่นว่าแต่มันต้องแน่นกว่านี้แม่
เบียดมันหย่อน
อ้าวนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจหนึ่งร้อยบาทจากพี่สาวคนสวยนะครับ
นี่กันอยู่ซ้ำนี่โอ้ตึบๆเด้อ
สาวแหล่ นะครับลองให้คือเก่า
เป็นเดือน
<laughs> โอเคครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงว่าไรตีเดี๋ยวจัดให้นะครับไอ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตเป็นหนึ่งผลงานเพลงช้าๆครับติดค้างไว้ตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับขออนุญาตพี่น้องก่อนนะครับช่วงนี้เติมเติมลิ้นลิ้นกันไปก่อนนะครับโอ้แดดลมลมตกพอดีขออนุญาตมอบหนึ่งผลงานเพลงครับมอบพิเศษฝากพิเศษไปถึง นะครับผมในยินข่าวว่านะครับมาหอดทินเพิ่นเพิ่นเลยมาหานะครับผู้จัดการบอลนะครับเจ้าของบริษัทเซิงนะครับเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดแห่งประเทศไทย นะครับผมผู้จัดการจอบฟอนออนทัวร์หน่วยที่หนึ่งนะครับขอบคุณทางด้านเครื่องดื่มจากพี่บอลนำเอามอบพิเศษครับผู้เบาลูกติดหนึ่งซิงเกิลใหม่ๆจากพี่ไหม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  เอาผู้ใดท่านได้เติมเบียร์เฝ้าเติมครับผู้ใดท่านได้เติมเหล้าเฝ้าเติมเนอะ
มันตื่นยังยองมา
โอ้ไฟไอ้มันบ่ดีเป็นคนเคยมีอดีต ก็ย้อนว่าหักคนขี้ คิดว่าเขาสิแม่น เจ้าสิรังเกียจไอ้บ่ละ
นามา
วันเมื่อนี้สิขอเว้าแฟนๆสุยอด
นามา นามา โอ้แมนอยู่
ว่าไอ้นั้นเคยมีแฟน มีลูกมาแล้วผู้หนึ่ง ขอบคุณครับขอบคุณครับ อย่าเพิ่งคิดเวงเด้อละ ที่ผ่านมาบ่แม่นอายสัว แนวพ่อแต่คนขี้ตัว ชีวิตเลยเป็นจังสี เมียเก่าของอายทิ่มไป เหลือแต่ลูกไว้ให้เลี้ยงตอนนี้ เจ้าสิรับได้บ่คนดี ย้อนอายมีภาระติดตั เป็นผู้บ่าวลูกติดชีวิตบ่ดีปานใด เจ้าสิรับอายได้ไหม สิว่าจังใดน้อ นาง อยากสิกลับไปเป็นผู้บ่าวแหวงคือหมู่เขาแต่คำว่าพ่อมันแขนคอสุบาทยางเจ้าสิรังเกียจไอ้บ่นะผู้บ่าวพ่อห่างลูกดี คือ อาย
ได้ยินเขาว่าผู้บ่าวลูกติดทั้งสตึกหลายหลาย
อย่าเพิ่งคิดไปเองเด้อละที่ผ่านมาบ่แม่นอายสัว แล้วบ่แต่คนขี้กลัว ชีวิตเลยเป็นจังสี เมียเก่าของอายทิ่มไป เหลือแต่ลูกไว้ให้เลี้ยงตอนนี้ เจ้าสิรับได้บ่คนดี ย้อนอายมีภาระติดตัว เป็นบ่าวลูกดี ชีวิตบ่ดีปานใด เจ้าสิรับอายได้ไหม สิว่าจังใดน้อ นาง อยากสิกลับไปเป็นผู้บ่าวแหวงคือหมู่เขาแต่คำว่าพอมันแขนคอสุบาทยางเจ้าสิรังเกียจไอ้บ่นะผู้บ่าวพอห่างลูกดีคือ อาย เป็นบ่าวลูกติดชีวิตบ่ดีปานใด เจ้าสิรับอายได้ไหม สิว่าจังใดน้อ นะ อยากสิกลับไปเป็นผู้บ่าวแหวงคือหมู่เขาแต่คำว่าพามันแขนของสุบาทยางเจ้าสิรังเกียจอายบ่นะ ผู้บ่าวพอห่างลูกดีคืออาย หากบ่รังเกียจอายเด้อนะ ถ้าบ่ตีว่าอายนั้นห่าง อายก็สิพาเจ้าสร้างเจ้าแปลง ขอบคุณครับป้าป้ากินเหล้ายี่ห้อยังน่ะเนาะตอนนี้เดี๋ยวว่าได้กินบ่ สี่สิบโอ้ยเราเป่าฝาหลวม เอาบัดนี้นะครับผมบรรยากาศเป็นใจแล้วพี่น้องนะครับผมนี่ก่อนใหญ่บ่สีก่อนใหญ่บ่เนี่ยโอ้ก่อนใหญ่อยู่นะครับผมบ่ต้องห่วงนะครับ ก่อนใหญ่จะซื้อบ่ตกดอกฝนนะครับผู้จัดการจอบหนึ่งเพิ่นปักตะไคร้อยู่บ่หันเห็นอยู่หลังรถ
โอ้คำพูจากการจอบดึงปักตะไคร้ว่าแม่น้ำสิท่วมซะเตียว
คุณหลวงพ่อเอ้ยถ่วมมาตะพยักคุณน่ะมาฮอดสตึกกว่านี้
น้ำเมืองสตึกแห่งตะถ่วมดีอยู่
ติดข้างนะครับผลงานเพลงสาไว้อีกผลงานเพลงหนึ่งนะครับเดี๋ยวขออนุญาตมอบเป็นผลงานเพลงสาอีกสักหนึ่งผลงานเพลงนะครับจบจากผลงานเพลงสาเดี๋ยวจวดกันตัวผู้ใดท่านในเมาเฝ้าเมาเด้อบ่เมานักร้องสิลงไปมอมเด้อ
เดี๋ยว เดี๋ยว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 เราบอกว่าเราบอกว่าบ่เมามันบ่สูเทเราเพี้ยวเราก็พันแก้วไปยี่สิบว่าให้เรามากันน่ะ
ผู้ใดผู้ใด
เออ
ไหนผู้ใด
บ่เมา
ผู้ใด
บ่เมา
แม่นบ่บ่เมาแม่นบ่ได้เลยเราฟรีว่าหันอยู่ไสเราเฮือเทเราเพี้ยวมาให้เรากินได้เพียง
ถ้าลึกต้องกินเหล้าขาวตัว
เออนี่แหม่ ใส่ละสูเอาเหล่ามาเอาเหล่ามาแก้วอยู่ไสแก้วอยู่ไสเจ้าภาพบอกว่าบ่เมา เอาเราข่อยฟรีเราข่อยสิเฮ็ดจังไดก็ได้เด้ ถ้าบ่ซั่นบ่กินเหล้าเพี้ยวก็ได้เอาแก้วเจ้ามาข่อยสิเทใส่ให้เจ้าเบิ่งนี่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกินเบียร์ให้กินเหล้านี่ เนี่ย
เป็นจังไดบัดที่นี่
นอกแท้ๆเราบ่ต้องห่วงผัวก็บ่ได้ฉี่ดอกขึ้นนี่
บ่มีผัวว่าซั่น
ฮะ
บ่มีผัวพร้อม
ผัวบ่มี
ผัวบ่มี อ๊าด
ผัวกินกลางปลาทูตายเบิดแล้ว
มาหาเอาแถวนี้แม่ <laughs> มาหาเอาแถวนี้
เดี๋ยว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  อันอย่าเฝ้าผู้ที่พ่อแม่เจ้าภาพอย่าเฝ้าฟังเจ้าภาพก่อนเจ้าภาพมาหยังครับบ่หัน
มาหาเอาแถวนี้
เออบ่แม่นสิได้เป็นนั่นสะใภ้ทางอันสตึกผิดเด้
ตัวอยากมาเป็นลูกเคยสตึกนี่แหละตอนนี้
เออไอ้ก็สิเป็นลูกเขยสตึกคือกัน
เออขนาดลูกสาวเจ้าภาพสิงามผู้งามปานนี้เนาะผิวก็ดีเนาะ เออ
แต่ว่าข่อยท้องเพชรโอ้เพชรพะนาวา
ฮะ เมื่อกี้ตาถามว่าอันลูกสาวเจ้าภาพ แอล ดี บ่ค่ะ
ครับขอบคุณ หนึ่งร้อยบาท
<laughs> แน่อันนี้การโฆษณาเจ้าของนะลูกสาวเจ้าภาพแอลว่าดีแต่ว่าเจ้าของ
ขอบคุณซัว
แอล ดี วันทอ
ขอบคุณน้องเด่นซาวด้วยกันแล้วกันครับ
ได้ละแม่เจ้าภาพ
แอลบ่ดีว่าเป็นหยังแม่เขานอนอยู่เสื่อยผู้อื่นเขาเฮ็ดเอา
เออ
เอออ่ะ บอกคนสวยอีกหนึ่งผลงานเพลงสากรเดียวสิจวดจัดกันต่อนะคะวันนี้ขอบคุณสำหรับทีมงานเจ้าภาพทุกท่านด้วยนะคะ แม่ แอล ดี ต้องให้แม่โชว์เออเดี๋ยวแม่ห่างก็เจอกันโอเคเออ
จงได้กินข้าวโคหัวหอมลงกันต่อหลอยมาแต่ใส จากผู้ใดเอาบุญหรือว่าสิเป งานแต่ง สมสิมีก้อยสิ้นซอยจูเหล่าขาว นกยามแดง มันคือสิมีแหงท่านใดจับโบ สาวเดิน ยังลันทมมหากำฟ้าหน้าคอย พุ่นละเด้อ แม่นงานแต่งบนเลยขึ้นว่างานบุญ แจกเขา เบิ่งคักคักก่อนหน้าบันไดคือเป็น ผู้สาวเฮา เขาบ่ได้เสินเฮาเป็นหยังคือหน้า ด้านมา โอ้ ลี่ให้อยู่ข้างละหัวเฮือนงาน
ที่ยี่สิบสอง
ผู้เฒ่าเกินควัน
วันที่ยี่สิบสองบ้านเกิดยโส
เปิดเพลงเสียงดังจนจนเป็นตามวนหายเป็นหยัง
ฮะ นี่ใกล้ๆนี่แหม่โคกอง
เขา คือห้องให้เจ็บเป็นตา นายปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอาสตึกช่วยกันหน่อยแล้ว บักคนสัวจังอายมันเอาเรายาป่าปิ้งเป็นไง มันบ่เหมาะกับไผ ใครแน่แต่ไปลอหาแสนเราบักคนสัวจังอายผู้ใดเสียตาบอดปวงมา เอา ก็เป็นขี้ข้าเขา เราเส้นเขาไว้บ่ทันใจ เอาขอในช่วงนี้ก็แล้วกันครับ ขอบคุณครับ บักคนสัวจังอายมันเอาเรายาบาปิ้งเป็นไง มันบ่เหมาะกับไผ ใครแน่แต่ไปลอหาแสนเรา บักคนสัวจังอายผู้ใดสิตาบอดปวงมา เอา ก็เป็นขี้ข้าเขา เราเส้นเขาไว้บ่ทันใจ บักคนสัวจังอายมันเอาเรายาป่าปิ้งเป็นไง มันบ่เหมาะกับไผ ใครแน่แต่ไปรอหาแสนเราบัก คนสัวจังอายผู้ใดสิตาบอดบวงมา ออกก็เป็นขี้ข้าเขา เราเส้นเขาไว้บ่ทัน เธอ โอ้ ขอบคุณครับผม ขอบคุณรางวัลน้ำใจทุกบาททุกสตางค์ที่ให้กันมากันแล้วกันฮะ ไปจากไหน โอวินหัว